ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวก็อยู่ในช่วงของครอบครัวอาสานะครับ ช่วงนี้ทีมอาสา ในหลายหน่วยงานนะครับ ก็ จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ เกิดอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ ที่ตกค้างภายในบ้านนะครับ ไม่สามารถที่จะออกมาได้นะครับ ช่วงนี้ทีมอาสา ได้หลายหน่วยงานนะครับ ก็ กำลังจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ตกค้างภายในบ้านนะครับ ออกมาสู่ พื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ เราก็มาชมภาพบรรยากาศในที่เกิดเหตุกันเลยครับ
เตรียมรับนะเตรียมรับนะ เตรียมรับยายเตรียมรับยาย รับรับรับยายรับยาย น้ำน้ำเชี่ยว ขอชูชีพหน่อยครับ
รายงานตัวกับท่านนายอำเภอสวรรคโลกนะครับ
ใช่ครับแต่แต่ที่นี่จะอยู่ น้ำจะท่วมไม่ไม่บ่อย ใช่ครับไม่เหมือนกับที่อุบลที่ผ่านมา อันนี้ประมาณสามวันห้าวันสามวันห้าวันไม่เกินนะครับแต่นั่นเรา นะครับนะครับวันนี้ก็ เวลาย้ายคน ได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวช่วงครอบครัวอาสาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ